สวัสดีนะครับเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดตามนะครับ ตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ทางโซนงัวหนาแน่นนะครับงัวหนาแน่น
แปดร้อย
หมื่น
แปดร้อย
หมื่นแปดร้อย
แปดร้อย ได้อยู่ เป็นนะพูนหุ่นเลี่ยมหุ่นไอ้ยืนจุงไอ้อยู่ ตอนนี้
อ้วน งัวอ้วน
หายใจเงิน แก่นบ่
ใหญ่ๆมันนะ ได้กันแล้วไม่ได้ครับ
พันสองครับ หมื่นแปดพันสอง
หมื่นแปดพันสองร้อยนะเอาร้อยนี่อ้วนๆใหญ่ๆนะครับ ไซส์ร้อยสามห้าบวกนะครับ หมื่นแปดโอ้ได้ขายดีเนี่ยมีราคาดีนะครับแน่นๆนะครับ หมื่นแปดพันสองร้อยได้กันแล้วนะครับ นะ ได้ขายร้อยเนื้อก็ได้ขายดีนะ ว่ามีงัวงามอยู่นะ งัวอ้วนพุ่นครับ บ่กล้าเข้าไปใกล้ทางนั้นทางนั้นขี้ตม โค่น
บ้ายังบ้าอะไรเหรอ
โอ้ เหยียบตีนเหยียบตีน เอางัวโค้ง หาพันเงินเรามันขาย แต่เมีย งัว
ลูกมันเดียวเจ้าบาทลูกมัน ลูกมันเจ้าบาท
ห้าพันครับ แม่ดำนะครับจอยๆนะครับสูงร้อยสามสิบนะครับ ได้ขายห้าพัน นะครับ
รถไปจอด
จอดขาโดนเลยแม่
อ่าขาโดนก็ไปหากัน มันตัดสินใจว่าได้ซ้ำนั่นนะ
งัวงามนะครับ
เค หกแปด
เค เอ หกแปดมิสเตอร์กาเลตคุณ
สองหมื่นสามมันให้หมื่นเจ็ด
โอ้โหมึงงัวงามเปิดมาเศร้าสามหนึ่งให้มือ ในห่างเวียดนามให้หมื่นเจ็ดนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับท้ายนะครับ มิสเตอร์กาเลตลูกสาวมิสเตอร์กาเลตนะครับพุทธเขานะครับ
ค่าส่งมันจะสองพันกว่า
คุณนะนะครับ คุณนะมันกำลังให้นะครับ เดี๋ยวคุณคุณกำลังขึ้นพอดีคุณนะ โคมดีดีความนะ ขายบัว ขายบัวสิบเจ็ดนะ อืม เปิดเปิดสองหมื่นสองหมื่นสาม
ลืมคำเบาจะของ
<laughs>
ห้องเก้าสามค่ะ
อ่าสองหมื่นสามอืมครับ นั่นนะครับ งัว งัว มิสเตอร์กาเลตเคหกแปด
เก้า
แดงดีครับนะครับงาม
ห้องเก้าสามเมื่อไทยเจ็ดห้าร้อย
<laughs>
เก้าเก้า
กำลังขึ้นนะครับงัวกำลังขึ้นครับ ครับ แดงดีครับนะครับ ร้อยสี่สิบห้าบวกเศร้าสาม แม่แยกลูกท้องว่างวัวผอม
ลูกสอง
ลูกสองแปดพันห้าร้อยสันวานะครับ
เอาเบอร์โทรมาแปดพันห้า ศูนย์เก้าสอง เก้าสองหนึ่งเก้า เก้าสองหนึ่งเก้า สามแปดหนึ่ง สามแปดหนึ่งเอาโทรมาเด้อว่าจะสองนี่เนาะ
งัวอยู่งัวอยู่บ้านเดือดสันวาครับ ครับ ครับสูงร้อยสามสิบบวกนะครับ แปดพันห้าร้อย แปดพันห้าร้อยครับ ครับ เอาเนี่ยครับทายางามไปเลยนะครับนมกระตึงๆนะหัวแต่แยกลูกนะครับ หลอดเมือนเปลี่ยนเอานะครับเขาสองกัน
ลูกก็ได้หยังนัด
ลูกไปแล้ววันนะ ดาไป
ลูกดันอีกวัน
เป็นไปดันอยู่นะ ครับ หัวจอยๆนะครับ มันหัวอ่อนเอาเบิ่งหัวงามกันนะ
ไปเด้อหลายงานทางนิยมครับ
ได้เลย ครับสองตัวสามหก ครับ คู่นี้ คู่นี้สามหมื่นหกนะครับ คู่นี้สามสิบหกนะ โอ้โอ้ มันก็เตะดีเลย สามสิบหกเป็นคู่นี้ครับสามหก สอง คู่นี้
คู่หนึ่งเนาะ ขายเป็นงวดเกียนเลยสาม แยกแยก
สามหกครับ
สามหมื่นหกพันแม่สาวทั้งสองว่ะแม่สาวทั้งสอง
หมื่นกว่าหมื่นแปด
ศูนย์แปดห้า หนึ่งสี่สี่ หนึ่งสี่สี่
เก้าพัน
หกแปดเจ็ด
เอาว่า
เครื่องดำทั้งเมียทั้งลูกเครื่องดำทั้งสองตัวนะครับสองสาวนะครับ สองสาวนะครับเครื่องดำๆนะครับ
ไว้ค่ะลูกไหม
ยางรถรถออก
พ่อไป ตั้งพ่อเอาก็เต็มที่เลยเนาะเป็นได้แม่นี่ แม่ซื้อซื้อมา เรียบร้อยแล้ว ซื้อเพิ่นหลายไปไหนล่ะ เป็นแต่เลี้ยงวะ มักแม่นเนาะ เมืองเดียวเมืองอีกเนาะก็สิได้เนาะเงินเฮาเนาะ แต่ตอนนี้คือเป็นเงินเพิ่นอะเด้แต่ว่าง้อเป็นง้อเฮา แต่ว่าตอนนี้เป็นง้อเฮาแต่ว่า
สิบแปดแม่ลูกนะเราซื้อก็ไปเลี้ยงนะ
ใจก็ได้เอาเนาะ
เอานะครับ สนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ครับศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสี่สี่
หนึ่งสี่สี่
หกหนึ่งแปดเจ็ด
หกหนึ่งแปดเจ็ดนะครับ สนใจโทรมาสอบถามเมืองนะครับ ต่อได้รถได้คือเก่านะครับ ต่อได้รถได้ครับอ่ะสูงร้อยสามสิบนะครับสาวนะครับ อ้วนๆนะครับ เต็มเต็มนะครับ โอ้ยเหมือนนี้นะ ครับ ทีมงานทางนี้เป็นยังไงเนาะเหมือนนี้นะครับ สาวใหญ่ สาว สูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ สาวนุ่ม โอ้ยตอนนี้รถเขา
พอดีลูกค้าหาไม่พบ
งัวแดง
ได้ยินแล้วซี่ซีนะครับซี่ซี
ตื่นสนามนะครับ
ไปรีวิจารณ์เนาะมาพบลูกค้าหรือว่า
นะครับ
มารับเลยนะครับคนรอครับอยู่ทั้งกรอบไม่ขาดนะครับตอนนี้
โอ้ นะครับแดงดีครับ เปี้ยกับน้องครับ
พบนะครับ
เปี้ยกับน้องวะ
ร้อย
แม่สาวจังหวัดครับ
กันแจ้งว่านนะครับ
หมื่นเจ็ดพันนะแม่สาวหมื่นเจ็ดพัน แดงดีร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ
นี่นะครับ
เครื่องดำๆนะครับสิบเจ็ด
แปดร้อย
นุ่มหน่อยจังหวัดครับนุ่มหน่อย
สีดำ
หมื่นสี่ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองห้าแปดหก
สองห้าแปดหก
เก้าสี่เก้า
เก้าสี่เก้าเนี่ยนะสนใจโทรมาสอบถาม นะครับ ว่างามนะครับสูง ร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ ครับงัวงามงัวงามพี่น้องเนี่ยเอาไปเลี้ยงไว้คนนะครับกล้ามเนื้อสวยนะครับสูงใหญ่เจนเทิน ใหญ่เจนเทินนะ นมดีด้วยพี่น้องครับนมดีนมงามนะครับคุณนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับเล็บ นะครับหางครับ ครับ ขอบคู่กับไข่ใหญ่นะครับแดงดีนะครับ โค้งสางมี่นะครับโค้งสางมี่ไปเติมเอาเองนะครับก้าวอากาศเหนือใหญ่อยู่นะครับ ทายางกับง่ามขอแข้งขอขานะครับรอเนี่ย
ประกาศไปยังอีกเทื่อนึงนะครับพญายจอมเด้อพญายจอมบ่มันจอมเงินจอมไก่ครับเป็นจอมแซ่ครับตอนนี้
ครับ บือเรื่องมีนะครับไปเติมเอานะครับ นะครับไปเติมเอา
จอมแซ่อยู่หน้าทานะครับ
ใหญ่ๆนะครับ
หากท่านใดผู้โตเจ้าของเสือพญายจอม มาเลื่อนรถออกทาด่วนนะครับ จอมแซ่นะครับจอมแซ่เด้อลงแล้วมาเลื่อนด่วนนะครับ
เวียดนามให้ขึ้น งัวงาม งัวงามขายเนื้อ งัวงามขายเนื้อโอ้ กำลังให้ สามสองนะ